สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากว่า 20% ของคนที่ลดน้ำหนักและก็ลดไขมันจะกลับมาอ้วนอีก หรือว่ามี yoyo effect ดังนั้นนอกจากเราจะต้องเรียนรู้การลดน้ำหนักและก็ลดไขมันที่ถูกวิธีแล้ว เราก็ควรเรียนรู้วิธีรักษาน้ำหนักไว้คงที่ในระยะยาว และวิธีสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญและลดการสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นด้วย วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำ 5 วิธีรักษาน้ำหนักไว้ไม่ให้กลับมาอ้วนอีก จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นผมอยากบอกว่าในการลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน เราควรให้เวลากับร่างกายอย่างน้อย 3-6 เดือน เพราะการที่เราลดไขมันเร็วเกินไป หรือลดน้ำหนักมากกว่า 4-5 กิโลกรัมต่อเดือน ร่างกายเราก็จะเสี่ยงที่จะขาดสารอาหาร และสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นเรื่อยๆได้ ทีนี้ถึงแม้ว่าเราจะสามารถลดน้ำหนักได้เยอะ หรือน้ำหนักบนตาชั่งจะลดลงมากก็ตาม แต่เราก็อาจจะดูโทรมร่างกายอาจจะอ่อนแอ ผมอาจจะร่วง และประจำเดือนขาดได้ งานวิจัยก็ยืนยันมาด้วยว่าการที่เรากินอาหารน้อยเกินไป นอกจากจะทำให้เราเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารแล้ว มันก็อาจจะทำให้ระบบเมตาบอลิซึมหรือว่าระบบเผาผลาญพังได้ นอกจากนี้ระดับฮอร์โมนอิ่มและระดับฮอร์โมนหิวก็อาจจะผิดปกติ จนทำให้เราอยากกินอาหารมากขึ้นตะบะแตกและควบคุมตัวเองไม่อยู่นั่นเองครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มเปลี่ยน mindset ใหม่ที่เราจะไม่ลดน้ำหนักเร็วเกินไป และไม่ใส่ใจแค่น้ำหนักบนตาชั่งเพียงอย่างเดียว เพราะเราควรมองไปที่ผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวด้วย และการลดน้ำหนักและก็การลดไขมันที่จริงนะครับ มันก็คือการเดินทางที่เราควรจะมีความสุขไปกับมันด้วยครับ เวลาที่เราเผลอไปกินอะไรที่ไม่ควรกิน เราก็ควรไม่ว่าตัวเองหรือโทษตัวเอง เพราะมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน และมันก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราพยายามมาจะสูญเสียเปล่าไปเลย ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง มีบทสนทนาด้านบวกกับตัวเอง เริ่มมีการวางแผนการกินอาหารล่วงหน้า และที่สำคัญเราควรปรับทั้งการกินอาหารและก็การออกกำลังกายให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้มากที่สุด และทำตามได้เรื่อยๆด้วยครับ เมื่อเพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นแล้ว เรามาดูกันต่อครับว่าเมื่อเราลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายแล้ว เราจะมีวิธียังไงรักษาไว้ให้ได้เหมือนเดิม หรือว่าไม่กลับมาอ้วนอีกบ้าง 1. มีตารางหรือว่าเวลาออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ แน่นอนครับว่าการที่เราจะลดน้ำหนักและรักษาน้ำหนักไว้ให้คงที่ได้ ปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายได้รับต่อวัน ก็ควรจะน้อยกว่าที่เผาผลาญออก งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการออกกำลังกาย นอกจากจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นแล้ว ยังอาจจะกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ และเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมมากขึ้นด้วย นักวิจัยยังพบอีกว่าการออกกำลังกายวันละ 30 นาที หรือประมาณ 200 นาทีต่ออาทิตย์ ยังอาจจะช่วยรักษาน้ำหนักไว้ให้คงที่ไม่ให้กลับมาอ้วนอีก และลดการสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ไม่ควรโหมออกกำลังกายหนักเกินไป และระยะเวลาในการออกกำลังกายนะครับควรจะอยู่ประมาณครั้งละ 1 ชั่วโมงเท่านั้น ต่อมาการที่เราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือว่ามีมวลกล้ามเนื้อน้อยลง มันก็อาจจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันมากขึ้นได้ และอาจจะทำให้ระบบเผาผลาญพังได้ด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรเน้นออกกำลังกายแบบ weight training เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ และเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกายหรือว่า metabolic rate เป็นหลักก่อนดีกว่า งานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันมาด้วยว่าการเล่น weight training เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ จะช่วยให้ผู้หญิงรักษาน้ำหนักไว้ได้ดี และไม่กลับมาอ้วนอีกด้วยครับ ท้ายสุดสิ่งที่นักวิจัยเห็นตรงกันก็คือ เราควรเน้นท่าออกกำลังกายที่บริหารกล้ามเนื้อทุกส่วนทั่วร่างกาย ยกตัวอย่างเช่นเราไม่โหมเล่นท่าออกกำลังกายบริหารหน้าท้องเพียงอย่างเดียว และเราก็ควรเล่น weight training อย่างน้อย 2-3 ครั้งด้วยนะครับ 2. กินโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตต่อวันให้พอดี โปรตีนนะครับคือหนึ่งในสารอาหารหลักหรือว่า macronutrients ที่สำคัญที่สุดในการสร้างมวลกล้ามเนื้อเพื่อลดไขมัน จากการศึกษายังพบด้วยว่าโปรตีนมีส่วนช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราควบคุมปริมาณอาหารที่เรากินต่อวันให้พอดี โดยไม่ต้องนับแคลอรี่เลย และโปรตีนยังมีส่วนช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนเลปติน ที่จะช่วยให้เราไม่หิวบ่อย แล้วก็อิ่มท้องนานขึ้นไปอีกด้วย นอกจากนี้การที่เรากินโปรตีนมากขึ้น ยังอาจจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกาย ดึงไขมันเพื่อมาใช้เป็นพลังงานในการย่อยและก็ดูดซึมโปรตีนมากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะโยโย่หรือว่ากลับมาอ้วนอีก เพื่อนๆควรตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าเราควรกินโปรตีนให้ได้ประมาณวันละ 1.5 ถึง 2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม เมื่อเราจัดการกับปริมาณโปรตีนที่เรากินต่อวันได้แล้ว เราก็ควรมาเลือกชนิดและปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เรากินต่อวันด้วย งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า low carb diet มีส่วนช่วยให้เรารักษาน้ำหนักได้ดี และลดการสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นในระยะยาวด้วย นอกจากนี้การกินอาหารสูตร High Protein and Low Carb Diet ยังอาจจะช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น และควบคุมพลังงานแคลอรี่ต่อวันให้พอดี โดยไม่ต้องนับแคลอรี่ด้วย ประเด็นก็คือถ้าเราเน้นกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว เช่นน้ำผลไม้ข้าวขาวและขนมปังขาวเป็นหลักที่มีสารอาหารน้อยโดยเฉพาะเส้นใยอาหาร มันก็อาจจะทำให้เราหิวบ่อยกินได้เยอะ และร่างกายก็อาจจะสะสมไขมันมากขึ้นได้ด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรเน้นกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ตควินัว และขนมปังโฮลวีตเป็นต้นครับ ท้ายสุดเราก็อาจจะเริ่มจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตต่อวันให้อยู่ระหว่าง 50-150 กรัม ตามความเหมาะสมและเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ด้วยครับ 3. ดื่มน้ำมากขึ้น การดื่มน้ำให้เพียงพอต่อวันนะครับ นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงที่ร่างกายจะขาดน้ำแล้ว งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการดื่มน้ำก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาที อาจจะช่วยให้เรากินอาหารน้อยลงมากถึง 13% และก็ช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้นักวิจัยยังพบอีกว่าแค่เราดื่มน้ำมากขึ้น ก็อาจจะกระตุ้นให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากขึ้นอีกด้วยครับ 4. ลดความเครียดให้เป็นและพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าวันไหนที่เรานอนน้อย เราก็จะมีความอยากอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะอาหารหวานๆนั่นเป็นเพราะว่าการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนหิว หรือฮอร์โมนเกรลินออกมามากขึ้น และแถมระดับฮอร์โมนอิ่มหรือฮอร์โมนเลปติน ก็จะมีระดับลดลงอีกด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ เราก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียเกินไป จนไม่อยากออกกำลังกายและควบคุมน้ำหนักต่อไป ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มปรับการนอนให้เป็นเวลา และพักผ่อนให้ได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงต่อวันด้วยนะครับ ต่อมาเราก็ควรเริ่มเรียนรู้วิธีจัดการกับความเครียดให้เป็นด้วย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเครียดนะครับ ร่างกายเราก็จะหลั่งฮอร์โมนเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้นทันที ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนี้นะครับอาจจะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดความอยากอาหารมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความหิวเลยก็ตาม และที่แย่ไปกว่านั้นคือปริมาณพลังงานแคลอรี่และระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่มากขึ้น อาจจะทำให้ผู้หญิงสะสมไขมันมากขึ้น โดยเฉพาะไขมันหน้าท้องนั่นเองครับ ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะจัดการกับความเครียดให้เป็น ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะนั่งสมาธิวันละ 10-20 นาที ออกกำลังกายบ่อยขึ้น และเล่นโยคะเป็นต้นครับ 5. ปรับเวลาการกินอาหารให้แน่นอนหนึ่งในสาเหตุที่เรากลับมาอ้วนอีกนะครับนั่นก็คือเราเผลอไปกินอาหารที่ไม่ควรกินแล้วหยุดไม่อยู่ โดยเฉพาะในวันเสาร์อาทิตย์ และตอนที่เราเดินทางเที่ยว นักวิจัยแนะนำว่าการที่เรามีเวลากินอาหารที่แน่นอน อาจจะช่วยเพิ่มวินัยในการกินอาหาร แก้นิสัยกินจุบกินจิบ และช่วยลดความเสี่ยงที่จะกลับมาอ้วนขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มปรับเวลากินอาหารให้แน่นอนดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะมี cheat meal เราก็อาจจะกินอาหารที่เราชอบหลังอาหารมื้อหลักเป็นต้นครับ ต่อมาถ้าเราสามารถกำหนดเวลากินอาหาร และเวลาอดอาหารที่แน่นอนได้ เราก็อาจจะเริ่มทำ intermittent fasting 16/8 ควบคู่ไปด้วยได้ ท้ายสุดนักวิจัยพบว่ากลุ่มที่ไม่มีเวลากินอาหารที่แน่นอน จะมีความเสี่ยงที่จะกลับมาอ้วนอีก มากกว่ากลุ่มที่มีการกำหนดเวลากินอาหารที่แน่นอนด้วย ซึ่งน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาอาจจะมากถึง 2.2 กิโลกรัมภายในระยะเวลา 12 เดือนเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราให้เวลากับร่างกายอย่างน้อย 3-6 เดือน เริ่มสร้างแรงบันดาลใจพัฒนาตัวเอง และค่อยๆ ปรับการกินอาหารและการออกกำลังกายให้เป็นนิสัย และเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้มากที่สุด การลดน้ำหนักและการลดไขมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ในระยะยาว และเราก็จะเสี่ยงที่จะกลับมาโยโย่น้อยลงอีกด้วย นอกจากนี้สภาพจิตใจและระดับฮอร์โมนก็มีส่วนสำคัญด้วย ดังนั้นเพื่อนๆควรพักผ่อนให้เพียงพอ และเรียนรู้วิธีจัดการกับความเครียดให้เป็นด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดน้ำหนักและก็การลดไขมันที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ